ข่าวต่อไปกันบ้างคุณผู้ชมนะครับสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับงานนี้คุณแอนทองประสมนะครับคัมแบ็กเล่นหนังในรอบ 18 ปีนะครับประกบพระเอกดาวรุ่งอย่างน้องกลัฟคณาวุฒินะครับสุดเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ห่างหายจากการเล่นภาพยนตร์ไปนานมากๆถึง 18 ปีนะครับสำหรับคุณแอนทองประสมนะครับงานนี้เนี่ยลงมาเล่นภาพยนตร์บัวผันฟันยับประกบคู่กับหนุ่มกลัฟคณาวุฒิคุณผู้ชมนะครับสำหรับบัวผันฟันยับเนี่ยเป็นการรวมตัวของซุปเปอร์สตาร์ทางช่อง 3 นะครับอย่างแอนทองประสมนะครับมาประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่งก็คือน้องกลัฟคณาวุฒินะครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นการจับมือกันระหว่างบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการบันเทิงนะครับ BEC World นะครับหรือไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับแล้วก็ผู้ผลิตรายใหญ่เลยคุณผู้ชมอย่าง M Picture นะครับ Entertainment นะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคุณผู้ชมนะครับได้ Exclusive Production นะครับพันล้านเลยอย่างคุณยอดกฤษชัยพ่วงเพชรนะครับแล้วก็คุณพลึก
อืม
เอมะรุจินะครับผู้กำกับการันตีถึงความสนุกเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแถลงข่าวภาพยนตร์บัวผันฟันยับคุณผู้ชมที่สยามภาวลัยนะครับแล้วก็สำคัญเลยนะครับทำให้แฮชแท็กของชื่อภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าเราก็ต้องรอติดตามเลยสำหรับภาพยนตร์ที่น้องกัฟแล้วก็คุณแอนทองประสมเนี่ยมาเล่นคู่กันคุณผู้ชมว่ามันจะสนุกครบรสขนาดไหนนะครับต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้ก็มาแรงจริงๆมาแรงยิ่งกว่า
อืม
5G จริงๆเลยนะครับสำหรับหนุ่มกลัฟคณาวุฒิคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามผลงานของน้องกัฟแล้วก็คุณแอนทองประสมด้วยนะครับว่าเธอห่างหายจากการเล่นภาพยนตร์ไปถึง
อืม
18 ปี
โอ้โหไม่รู้เรื่องล่าสุดเรื่องอะไรเนาะพวกเราก็ไม่ค่อยทัน18ปีนะภาพยนตร์นะคะซึ่งก็น่าจะเป็นหนังแบบเบาสมองแหละเพราะว่าช่วงนี้อะไรก็เครียดๆเนาะคุณยอดเขาก็เป็นสายแบบเบาสมองอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น32ธันวาคุณนายโฮอะไรเงี้ยเขาเป็นสายหนังแบบสนุกสนานอะ
อ๋อ ครับ เนาะ ครับ ผ่อนคลาย
เออนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องความรักน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ไหม บัวผันฟันยับเออชื่อน่ารัก
ชื่อเรื่องก็น่าติดตามแล้วนะบัวผันฟันยับ
เออนะเดี๋ยวไปดูกันนะคะไม่รู้จะเข้าโรงภาพยนตร์ให้เราติดตามเมื่อไหร่นะคะ
นะ